กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ร่วมตรวจบูรณาการติดตามและตรวจสอบการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าว ชี้แจงการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ มาตรการและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในไซต์งานก่อสร้างจำนวน สาม แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน เป็นสัญชาติไทยจำนวน สามสิบแปด คน และสัญชาติต่างด้าวจำนวน สิบสาม คน ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้เน้นย้ำให้มีการคัดกรองลูกจ้าง ผู้รับเหมา รวมถึงบุคคลภายนอก และขอความร่วมมือให้มีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคของจังหวัด และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอย่างเคร่งครัด และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง จำหน่ายรถจักรยานยนต์ ขนส่งสินค้า จำหน่ายเครื่องจักร เกี่ยวกับเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานและด้านความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ทำงานประเภทกิจการจำหน่ายรถมือสอง จำนวนหนึ่งราย เป็นเงินกว่า หกพันห้าร้อย บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ทำงานประเภทกิจการจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ รับเหมาก่อสร้าง จำหน่ายเครื่องดื่ม ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต จำนวน เจ็ด ราย ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชย และเงินประกันการทำงาน เป็นเงินกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่ได้ดำเนินการช่วยเหลือให้พวกเราได้รับเงิน ตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน เงินจำนวนนี้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพวกเราได้มาก โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดโรคระบาด ขอบคุณครับ
และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ